พามาชมยอดงานศิลปะจากมะขามครับต้นนี้เป็นมะขามที่มีความสวยงามตั้งแต่ฐานรากครับ ลำต้นบิดเป็นเกลียวขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ กิ่งก้านด้านบนสวยงามครับอายุได้สีผิวได้ครับต้นนี้ครบทั้งห้าองค์ประกอบครับทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีเลยรับมาดูแลต่อครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นสวยงามทางศิลปะครับสวย สี่ห้า องค์ประกอบครับถือว่าเป็นยอดไม้ที่มีความสวยงามมากๆครับฐานรากสวยครับลำต้นยอดเยี่ยมกิ่งก้านสาขาสาขาด้านบนนั้นรับกันเป็นอย่างดีครับอายุก็ร่วมร้อยปีครับสีผิวสวยครับดูครับมีความสวยงามครับมะขามใครๆก็ต้องเกรงขามครับและมะขามต้นนี้ครับ อีกหนึ่งงานศิลปะที่มีความสวยงามมากๆครับมาชมโดยรอบกันครับต้นนี้หน้าประมาณสักสามสิบสามนิ้วครับหรือว่ารอบเก้าสิบเก้านิ้วครับต้นขนาดกำลังดีครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบความสวยงามครับชอบความแปลกครับและชอบงานศิลปะบนเรือนไม้แบบนี้ครับมาชมมาสัมผัสต้นจริงๆของท่านได้ณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับคิดถึงไม้สวยคิดถึงไม้เด็ดคิดถึงไม้เอกชลบุรีครับ ต้นนี้คลาสสิกและทรงคุณค่ามากๆครับมะขามต้นนี้ครับผ่านกาลเวลาน่าจะร่วมร้อยปีครับกว่าจะบิดกว่าจะม้วนครับ ต้องบิดตามทิศของแสงทิศของลมครับได้อันอรรถรสในการรับชมเป็นยิ่งนักครับยังคงรอเนื้อคู่ยังคงรอคู่บุญคู่บารมีของท่านณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีแห่งนี้ครับอยู่ตรงถนนข้าวหลามอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับนี่คือยอดงานศิลปะอย่างแท้จริงครับอีกหนึ่งชิ้นงานที่โชว์รูมไม้เอกชลบุรี ภาคภูมิใจมากๆครับ